สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ แปด ทักษะการทำงานที่จำเป็นหลังจากยุคการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะมานำมาพูดคุยกันมาก เพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นยุคนี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือในอนาคตที่เราต้องวางแผนเป้าหมายชีวิตของเรานะคะ มีอะไรบ้างในทักษะที่เราจำเป็นในการต้องใช้ใน ชีวิตประจำวันหรือสิ่งที่เราต้องพัฒนาตัวเองในยุคที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปนะคะ อันแรกเลยนะคะ ทักษะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการรู้จักปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่น ทั้งในเรื่องของวิธีการดำเนินชีวิต แล้วก็เรื่องของเอ่อวิธีการ ทำงานต่างๆให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของถ้าเราจะทำการเกษตรหรือจะทำหน้าที่ราชการหรือจะทำ ลูกจ้างพนักงานนะคะ การปรับเวลาในการเรียนในการเรียนในการทำงานก็จะแตกต่างกัน มีหลายๆที่ใช้การทำงานแบบ work from home มากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ ทักษะที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้ในแอปพลิเคชัน หรือในเรื่องของ การใช้สื่อนวัตกรรมอื่นๆในการทำงานเนี่ย เวลาเรามีการเกี่ยวข้องเรื่องของ work from home การขายของออนไลน์ หรือการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้มีความชำนาญมากขึ้นนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ทักษะความคิดสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ทั้งหลายที่มนุษย์ พัฒนาระบบขึ้นมาเนี่ยก็จะสู้มนุษย์ไม่ได้ ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์จึงจำเป็นนะคะ ในการนำมาใช้ในการพัฒนาตัวเองหรือการใช้พัฒนางานในอนาคตนะคะ ทักษะที่สี่นะคะ ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แก้ปัญหานะคะ ซึ่งอันนี้จำเป็นมากที่ คนหรือมนุษย์เนี่ยก็ต้องมีทักษะเหล่านี้เนี่ยให้มัน มากขึ้นนะคะ เพราะ ปัจจุบันเนี่ยเรามี เอ ไอ มาช่วยคิดวิเคราะห์คำนวณในเรื่องต่างๆเยอะมาก แต่สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเรื่องของมนุษย์เนี่ยเราก็ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เอ ไอ ที่จะเข้ามาแทนมนุษย์เนี่ยก็จะสามารถมีบทบาทได้มากกว่า งั้นทักษะนี้ก็ค่อนข้างที่จำเป็นนะคะ ทักษะที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องของ การมีทักษะ ทางเทคโนโลยีชั้นสูงนะคะ ดังเรื่องของดิจิทัลหรือเรื่องของการเขียนโค้ดนะคะ อันนี้ซึ่งเฉพาะทางไปมากนะคะ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน แต่สำหรับคนที่มีความสามารถทางทางด้านนี้เฉพาะทางก็จะมีความเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้นในเรื่องของดิจิทัลหรือเรื่องของการเขียนโค้ดเนี่ยก็จำเป็นมากแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆที่จะเข้ามา support หรือช่วยเหลือ มนุษย์ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นอันนี้จำเป็นนะคะ ทักษะที่หกนะคะก็คือเรื่องของความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าตัดสินใจนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ในในสังคมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบนะคะ การใช้ชีวิตมากมาย ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็ทักษะการเป็นผู้นำตอนนี้เราอาจจะบางคนอาจจะยังไม่กล้าหรือไม่กล้าแสดงออกอะไรก็ตามแต่ทักษะเหล่านี้ก็ควรจะฝึกไว้นะคะ ทักษะที่เจ็ดนะคะก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ เรื่องความฉลาดทางอารมณ์มีคนพูดถึงเยอะมากนะคะ อี คิว นะคะ เรื่องดี เก่งแล้วก็มีความสุขนะคะ ดีนำเก่งแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ซึ่งแต่ละคนจะมีมาตรวัดความสุขไม่เหมือนกันนะคะ คนเราบางคนจะอาจจะให้ความสำคัญเรื่องเงิน บางคนอาจจะให้ความสำคัญเรื่องครอบครัว บางคนอาจจะให้ความสำคัญเรื่องสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่นะคะ ดังนั้นเรื่อง อี คิว ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องเน้นว่าความสุขของเราเนี่ยค่ะ ที่เราแต่ละคนเป็นเนี่ยมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะชีวิตความจริงของเราได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะทำให้คนเนี่ย มีภาวะซึมเศร้านะคะ เนื่องจากความเครียดที่สะสมมาแล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาในสมองนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ดังนั้นเรื่องของการพัฒนา อี คิว เนี่ยหรือการสร้างตัวเราให้ มีความสุขนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็มีความดีอยู่ในตัวด้วยเนี่ยก็มีความสำคัญมากนะคะ อันที่แปดนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ การสนใจในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะคะ อันนี้จำเป็นเลยนะคะ เรื่องใหม่ๆ เราจะมีโลกโซเชียลที่มันเป็น globalization นะคะ ไร้พรมแดน ดังนั้นความรู้มันจะอัปเดตตลอดเวลา ความรู้ที่ว่าดีแล้ววันนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะดีอีก ความรู้ที่คิดว่าไม่มีในอดีต อนาคตอาจจะมีนะคะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นใครที่เข้าใจสนใจเรียนรู้แล้วก็ ใส่ใจในการที่จะเรียนรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราก้าวทันแล้วก็ปรับใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ดังนั้นเรื่องของทักษะนะคะในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานใน ในหลังจากยุคการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะคะ เราก็นำมา มาฝากไว้เป็นข้อคิดดีๆ แนวคิดใหม่ๆนะคะ ที่เราต้องฝึกทักษะเหล่านี้ให้มีอยู่ในตัวเอง หวังว่า วันนี้ที่นำมาเล่าก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็ถ้าเรานำไปใช้พัฒนาตัวเราเอง เราก็จะสามารถปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะยุคโควิด สิบเก้า หรือยุคในอนาคตข้างหน้า ฝากไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ